ไอ้ต้ามึงเอามาจากไหนเนี่ย ฮะเอามาจากไหน
มันนอนอยู่อ่ะ
นอนอยู่ที่ไหน
มันนอนอยู่บ้านเนี่ยบ้านป่า
ฮะ
มันนอนอยู่บ้านป่าตรง
นอนอยู่วัดตา
ตรงนั้น
นั่นมันอ้าปากแล้วนั่นมันอ้าปากแล้ว เห็นไหม
มานี่นี่
โอ้ยลูกลูกไอ้สุราษฎร์
แม่ไม่กลัวอะไร
ไม่ไม่กลัวอะไรเลยนะว่าชีวิตมึงเนี่ยฮะ
กล้าไถนาดีกว่า
มึงจะทำอะไรมัน ฮะจะทำอะไรมัน
อะไรไม่รู้เฮ้ย
ดูดูมันเล่น เอาไปให้พ่อมึง พ่อมึงอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย ไม่กล้าที่ไหน เด็กเป็นคนกลัว
เออเด็กบางคนนี่กลัวตายห่าเลย
เอาเอาไป
เอาเข้าห้องนอนเลยทีนี้
แม่เป็นของเล่นเลย
ไป
กลัวมันอ่ะ
เอาไป
ไอ้ตา
ไม่เอา
ไม่ใช่ เฮ้ยเขี้ยวมันคมนะ
กัดกัดเข้าแล้วเนี่ย
เข้าดิ ไอ้ต้ามึงนี่สุดยอดเลย มันอ้าปากแล้วมันเขี้ยวมันคม ต้ามึง
นี่ไปโยนใส่แม่มึงเลยไป ไปมันนอนอยู่
ไม่เอา ไม่เอา
นะ เรื่อง เรื่องดูลูกมึงเนี่ยจับงูมาเล่นแล้วนี่
เพิ่ง
เออ
เนี่ยเฮ้ยงูงูนะ
มันงูจริงนะไอ้ต้ามันไม่ใช่งูยางนะเนี่ย ฮะ
ไล่จับไปจับไปนวดไว้ดิ
จับไว้ทำไมอ่ะ มึงไปเล่นงูโอ้โห
ยังไม่ได้เล่นงูเลย
ลูกไอ้สุราษฎร์นั่นเนี่ย
จับไปปล่อย
ฮะ
จับไปปล่อย
มึงจะไปปล่อยที่ไหน
ไปตรงป่า
เอาไปเออเอาไปปล่อยในป่าด้วยนะ
ป่าตรง
เออไปลากไป ลากไปปล่อยเลย
เขียวเนี่ย
เออมึงไปเล่นมันทำไมวะเนี่ย
โคหักก็อย่าง
ฮะ
ก็มันหักทุกอย่าง
เออ
ลงมาเลย
มันจะฉกมึงก็เนี่ยมันไม่ใช่ฉกหมาหรอก เอาไปปล่อยในป่าเลย
ตายยังวะ
ยัง
โอ้ยตายเนี่ย
เอาไปปล่อยในป่านู่นเอาไปปล่อยต้นกล้วยนู่นน่ะ เอาไปปล่อยเลย เอาเอาเอามันอ้าปากแล้วน่ะ เอาไปปล่อยป่ากล้วยเลย เร็วๆ เอาชิบหายแล้ว เอาปล่อยลงป่ากล้วยโยนไปไกลๆ โยนไป เอาตายแล้วมั้ง มันหงายท้องแล้วน่ะ
มันตายยังวะ
เออจับมันจับมันได้นี่ขึ้นมา ให้มัน แต่ที่อย่างนี้เอาไม้ มันตายแล้วมั้งไปกด ด้ามไปกดหัวมันตายแล้วมั้ง จับพลิกขึ้นมานั่นเอ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ตาย จับหางมัน เออเอาเอาพอปล่อยปล่อยทีนี้ปล่อยน่ะไม่เห็นไหมมันแกล้งตายแล้วเห็นไหม จับมันพลิกขึ้น จับพลิกขึ้นดิ
ห้ามกัดหนูนะ
ให้ให้มันคว่ำหน้าลง เออนั่นแหละเอาแล้วปล่อยมันไว้ทีนี้
อย่าให้มันขึ้น มันขึ้นมาเองหรือเปล่าวะ
จะไม่รู้มันเลย พอแล้วไม่ต้องเล่น มันเดี๋ยวมันฉกเอา
ไม่ชอบหนูไม่ชอบหรอก
ฮะ
มันไม่ใช่กูมันไม่ใช่
ไม่เข้าไม่เข้าพ่อเหรอ
มันไม่ใช่ แม่งูงางนะ
เออนั่นแหละไม่ต้องเล่นงู งูจริงๆแล้วมึงจับมาเล่นได้ยังไง
มันขึ้นมามันใครเอาเอามาปล่อยไว้อยู่ไม่รู้
เออ
เนี่ย มันอยู่ต้นไม้บ้านปลูกอันเล็กๆอันเล็กๆ
เออเออ
สองอันเลย
ไม่ใช่มึงมึงมึงนี่มันมึนเหมือนพ่อมึงจริงๆนะ
พ่อจะจับบางโคกได้พ่อก็จับบางโคกอ่ะ
เออ มึงเอามาเล่นได้ยังไงเนี่ยมันงูจริงนะเนี่ยมันยังไม่ตายเลยเนี่ยมึงเห็นว่า เนี่ย อ๊บ อ่า
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีก
พอแล้วไป สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนครับ <laughs> ลูกไอ้ชุละ บุญยง